สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นการเรียนในรายวิชาเคมีหนึ่ง รหัสวิชา ว สามหนึ่งสองสองหนึ่ง สอนโดยคุณครูวีณา วันชุ่ม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องแบบจำลองอะตอม Atomic Model ผลการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกลักษณะแบบจำลองอะตอมแต่ละแบบได้ และเปรียบเทียบความแตกต่างของแบบจำลองอะตอมแต่ละแบบ ก่อนอื่นเรามาทราบกันก่อนว่า ใครที่เป็นผู้ทำการศึกษาเรื่องของอะตอม และอะตอมคืออะไร ผู้ที่ทำการศึกษาเรื่องของอะตอม เป็นนักปราชญ์ชาวกรีก ชื่อว่าดิโมคริตุสและลูซิปปุส โดยเขาเชื่อว่าถ้าแบ่งสารให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ในที่สุดจะได้หน่วยย่อย ซึ่งไม่สามารถแบ่งให้เล็กลงได้อีก และเรียกหน่วยย่อยนี้ว่าอะตอม ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงให้ความหมายของอะตอมว่า อะตอมคือหน่วยพื้นฐานของสสาร ต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้พยายามทำการศึกษาเรื่องของอะตอม อยากเห็นลักษณะหน้าตาของอะตอม แต่เนื่องจากอะตอมมีขนาดเล็กมาก ไม่มีเครื่องมือใดๆที่จะสามารถเห็นลักษณะของอะตอมได้ จนเมื่อมีการสร้างกล้องจุลทรรศน์แรงอะตอม Atomic Force Microscope หรือ เอ เอฟ เอ็ม ขึ้น ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์ชนิดหัวอ่านสองกาด หลักการทำงาน ใช้หัวอ่านซึ่งเป็นเข็มขนาดเล็กประมาณ สิบ นาโนเมตร เป็นตัววัดแรงดึงดูด หรือแรงผลักที่เกิดขึ้นระหว่างหัวเข็มกับพื้นผิวที่ต้องการวิเคราะห์ เพื่อสร้างเป็นภาพ โดยเมื่อกดหัวอ่านลงบนพื้นผิวที่จะตรวจวัด จะเกิดแรงที่กระทำต่อก้านของหัวอ่าน จะทำให้หัวอ่านนั้นเอียงด้วยมุมต่างๆกันตามสภาพความสูงต่ำของพื้นผิว ซึ่งจะสามารถตรวจวัดได้จากมุมสะท้อนของลำแสงเลเซอร์ที่ยิงลงไปยังก้านของหัวอ่าน จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะทำการแปลงสัญญาณออกมาเป็นภาพของพื้นผิวที่ต้องการ ซึ่งจากในภาพนักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพจำลองอะตอมของทองคำที่เขาสร้างขึ้นจากเครื่องมือ Atomic Force Microscope นักเรียนจะไม่เห็นลักษณะของอะตอมแต่ละอะตอมของทองคำนะคะ จะเห็นแค่เพียงลักษณะพื้นผิวของอะตอมทองคำเท่านั้น นักเรียนจะพบว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถเห็นลักษณะของอะตอมแต่ละอะตอมได้ แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ละความพยายามที่จะศึกษาเรื่องของอะตอม เขาจึงศึกษาเรื่องของอะตอมโดยใช้แบบจำลอง คราวนี้เราจะมาดูกันว่าความหมายของแบบจำลองอะตอมในความคิดของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไร แบบจำลองอะตอมในความคิดของนักวิทยาศาสตร์นั้นก็คือมโนภาพที่นักวิทยาศาสตร์เขาสร้างขึ้น เพื่ออธิบายลักษณะของอะตอม โดยเขาใช้ข้อมูลที่ได้จากการทดลองนำมาสร้างเป็นมโนภาพหรือแบบจำลองอะตอมขึ้น คราวนี้เราจะมาศึกษาเรื่องของแบบจำลองอะตอมแต่ละแบบ ที่เราเรียกว่าวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอม แบบจำลองอะตอมแบบแรกเป็นของจอห์น ดาลตัน ในยุคของจอห์น ดาลตันได้ทำการศึกษาเรื่องของกฎส่งมวล พบว่ามวลของสารก่อนทำปฏิกิริยาและหลังทำปฏิกิริยาเท่ากัน ก็คืออะตอมของธาตุเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไปไหน เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นดาลตันจึงบอกลักษณะของอะตอมว่าอะตอมมีขนาดเล็กมาก และไม่สูญหายหรือแบ่งแยกไม่ได้ อีกอย่างลักษณะของอะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมทึบตันนะคะ คราวนี้เราจะมาดูทฤษฎีของอะตอมของดาลตันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดาลตันได้ทำการสร้างทฤษฎีอะตอมของเขาขึ้นมา เรียกว่าทฤษฎีอะตอมของดาลตัน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆที่เรียกว่าอะตอม อะตอมแบ่งแยกหรือทำให้สูญหายไม่ได้ แสดงว่าในยุคนั้นดาลตันเข้าใจว่าอะตอมเนี่ยมีขนาดเล็กที่สุดแล้ว อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกัน แต่มีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น เช่น อะตอมของออกซิเจนกับอะตอมของคาร์บอนก็จะต้องมีสมบัติที่ไม่เหมือนกัน อะตอมของออกซิเจนก็จะมีสมบัติแบบหนึ่ง อะตอมของคาร์บอนก็จะมีสมบัติอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของแต่ละธาตุ สารประกอบเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดทำปฏิกิริยากันในอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆ อย่างเช่น โมเลกุลของ เอช ทู โอ น้ำ ซึ่งเป็นสารประกอบ ก็จะประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจน สอง อะตอม อะตอมของออกซิเจน หนึ่ง อะตอม ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆ ต่อมาแบบจำลองอะตอมของดาลตันต้องถูกยกเลิกไป เนื่องจากมีการค้นพบเรื่องของไอโซโทป ซึ่งไอโซโทปหมายถึงอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีเลขมวลต่างกัน ซึ่งดาลตันไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องที่สองก็คือการค้นพบอนุภาคมูลฐาน ซึ่งอนุภาคมูลฐานก็ได้แก่ อิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอน ซึ่งอนุภาคจัดเป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กกว่าอะตอม ดอลตันก็ไม่สามารถอธิบายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแบบจำลองอะตอมของดอลตันจึงต้องถูกยกเลิกไป ต่อมาได้มีนักวิทยาศาสตร์ทำการศึกษาเรื่องของการนำไฟฟ้าของสาร สถานะของแข็งของเหลวและก๊าซ สารที่มีสถานะของแข็งกับของเหลวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์พบว่าในสภาวะปกติมันก็สามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ การนำไฟฟ้าของสารที่มีสถานะเป็นก๊าซ ซึ่งโดยปกติแล้ว ก๊าซจะไม่นำไฟฟ้าในสภาวะที่ปกติ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าก๊าซจะนำไฟฟ้าได้เมื่อมีสภาวะเป็นอย่างไร คราวนี้เราจะมาดูกันว่าก๊าซต้องอยู่ในสภาวะแบบใดจึงจะนำไฟฟ้าได้ เราพบว่าก๊าซต้องอยู่ในสภาวะที่มีความดันต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นต้องมีการสูบเอาอากาศออกจากภาชนะบรรจุก๊าซ เพราะฉะนั้นก๊าซจึงจะมีความดันต่ำ อย่างที่สองก็คือก๊าซต้องมีความต่างศักย์สูง โดยเฉพาะต้องมีความต่างศักย์สูงมากๆ เป็นหมื่นๆโวลต์ จึงจะทำให้ก๊าซสามารถนำไฟฟ้าได้ ซึ่งในชีวิตประจำวัน ก๊าซที่นำไฟฟ้าได้ เราจะเห็นตอนที่เกิดฟ้าแลบ แสดงว่าขณะนั้นในชั้นบรรยากาศมีความดันของก๊าซต่ำ มีความต่างศักย์สูงนะคะ จึงทำให้เกิดการนำไฟฟ้าขึ้น เราก็จะเห็นเป็นฟ้าแลบขึ้นมานั่นเอง จากเรื่องการนำไฟฟ้าของก๊าซ เมื่อมีการปรับสภาวะให้มีความดันต่ำและความดันสูง นักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาเรื่องของแบบจำลองอะตอม ซึ่งเราจะได้ศึกษาในหัวข้อต่อไป อุปกรณ์ที่นักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ศึกษาเรื่องของอะตอม ก็คือหลอดรังสีแคโทด ซึ่งเป็นหลอดแก้วที่บรรจุก๊าซ แล้วก็ลดความดันของก๊าซให้ต่ำมากๆ เพิ่มความต่างศักย์ระหว่างขั้วไฟฟ้าให้สูงมากๆ นักวิทยาศาสตร์ก็จะพบว่ามันมีรังสีแคโทดพุ่งมาจากขั้วแคโทดไปยังขั้วแอโนด ทอมสันได้ทำการนำหลอดรังสีแคโทดมาใช้ในการศึกษา โดยเขามีการปรับขั้วแอโนดมาไว้ตรงกึ่งกลางของหลอดรังสีแคโทด ทำการเจาะรูของขั้วแอโนด จากนั้นเพิ่มฉากเรืองแสงขึ้นมาด้านหลังของขั้วแอโนด เมื่อทำการลดความดันของก๊าซให้ต่ำมากๆ และเพิ่มความต่างศักย์ให้สูงมากๆ จะพบว่ามีรังสีบางอย่างพุ่งออกจากขั้วแคโทดผ่านรูของขั้วแอโนดไปกระทบกับฉากเรืองแสง ทำให้ทอมสันมั่นใจว่ามีรังสีบางอย่างพุ่งออกจากขั้วของแคโทดนั่นเอง ทอมสันได้ทำการเพิ่มสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นในหลอดรังสีแคโทดโดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าศักย์ต่ำ เมื่อเราทำการลดความดันก๊าซให้ต่ำและเพิ่มความต่างศักย์ให้สูง ปรากฏว่า รังสีแคโทด เกิดการเบี่ยงเบนไปหาขั้วไฟฟ้าขั้วบวก คราวนี้เราจะมาดูกันว่าทอมสันจะสรุปผลการทดลองนี้ว่าอย่างไร ทอมสันได้ทำการสรุปผลการทดลองของเขาดังนี้ ก่อนอื่นทอมสันเรียกรังสีที่พุ่งออกมาจากขั้วแคโทดว่ารังสีแคโทด และ จากการทดลอง รังสีแคโทดในสนามแม่เหล็กไฟฟ้า พบว่ารังสีแคโทดเกิดการเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วไฟฟ้าขั้วบวก ทำให้ทอมสันสรุปว่ารังสีแคโทด มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ จากนั้นทอมสันได้ทำการหาอัตราส่วนประจุต่อมวลของรังสีแคโทด ได้ค่าคงที่เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังแปด คูลอมต่อกรัม ทอมสัน สรุปต่อไปว่าอะตอมทุกชนิดต้องประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ซึ่งเรียกประจุไฟฟ้าที่เป็นลบนี้ว่าอิเล็กตรอน ต่อมาได้มีการทำการศึกษา หาค่าประจุของอิเล็กตรอน โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าชุดการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกน ซึ่งมีลักษณะดังภาพ คราวนี้เรามาดูการทดลองของมิลลิแกน มิลลิแกนได้ทำการทดลองเพื่อหาค่าประจุของอิเล็กตรอนโดยวิธีหยดน้ำมัน ทำได้โดยพ่นน้ำมันเป็นละอองเล็กๆให้ตกลงมาระหว่างแผ่นโลหะสองแผ่น แล้วใช้รังสี X ไปดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมของก๊าซในอากาศ แล้วให้อิเล็กตรอนไปเกาะบนหยดน้ำมัน พบว่าแต่ละหยดน้ำมันมีอิเล็กตรอนมาเกาะจำนวนไม่เท่ากัน นั่นคือหยดน้ำมันบางหยดมีอิเล็กตรอนเกาะเพียงตัวเดียว บางหยดก็มีมากกว่าหนึ่งตัว หยดน้ำมันจะตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก จากนั้นให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปในแผ่นประจุบวกและลบ แผ่นประจุลบซึ่งอยู่ด้านล่างผลักหยดน้ำมันที่มีอิเล็กตรอนมาเกาะจนหยุดนิ่ง ซึ่งดูได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคป แสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับแรงจากสนามไฟฟ้าแล้ว จากนั้นจึงทำการคำนวณหาค่าประจุของอิเล็กตรอน จากผลการทดลองของมิลลิแกน คำนวณหาประจุของอิเล็กตรอนได้เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ ซึ่งเป็นประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัว และจากการทดลองของมิลลิแกน เราทราบว่าอิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ จากการทดลองของทอมสัน ทราบค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังแปด คูลอมบ์ต่อกรัม ดังนั้นเราจึงทราบมวลของอิเล็กตรอนว่ามีค่าเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบแปด กรัม ตอนนี้นักเรียนก็จะทราบสมบัติของอิเล็กตรอน ว่าอิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ และนอกจากนี้นักเรียนก็ยังทราบค่าประจุของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนหนึ่งอิเล็กตรอนมีค่าประจุไฟฟ้าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ และเมื่อเรานำไปแทนค่าในค่าประจุต่อมวลจากการทดลองของทอมสัน เราก็จะสามารถหาค่ามวลของอิเล็กตรอนได้เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบยี่สิบแปด กรัม ต่อมาได้มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าออยเกน โกลสไตน์ ได้ทำการทดลองโดยใช้หลอดรังสีแคโทด เขาทำการเจาะรูที่ขั้วแคโทดในหลอดรังสีแคโทด พบว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทด จะมีอนุภาคชนิดหนึ่งที่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของรังสีแคโทด ผ่านรูของขั้วแคโทด และทำให้ฉากเรืองแสงด้านหลังขั้วแคโทดสว่างขึ้น โกลชไตน์ได้ตั้งชื่อว่ารังสีคแนล หรือรังสีบวก ออยเกน โกลชไตน์ได้ทำการทดลองซ้ำหลายๆครั้ง โดยการเปลี่ยนชนิดของแก๊สในหลอดแก้ว ปรากฏว่าอนุภาคที่มีประจุบวกเหล่านี้ มีอัตราส่วนของประจุต่อมวลไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สที่ใช้ และเมื่อทดลองโดยเปลี่ยนโลหะที่ใช้ทำขั้วไฟฟ้าเป็นโลหะหลายๆชนิด แต่ใช้แก๊สในหลอดแก้วชนิดเดียวกัน ปรากฏว่าผลการทดลองได้อัตราส่วนของประจุต่อมวลเท่ากัน แสดงว่าอนุภาคบวกในหลอดรังสีแคโทดเกิดจากแก๊สไม่ได้เกิดจากขั้วไฟฟ้า เมื่อเราทำการผ่านรังสีนี้ไปยังสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า รังสีนี้จะเบี่ยงเบนไปในทิศทางตรงข้ามกับรังสีแคโทด แสดงว่ารังสีนี้ประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวก อนุภาคที่มีประจุบวกเหล่านี้มีอัตราส่วนประจุต่อมวลไม่คงที่ และถ้าบรรจุแก๊สไฮโดรเจนไว้ในหลอดรังสีแคโทด จะได้อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกเท่ากับประจุไฟฟ้าลบ เรียกอนุภาคบวกในรังสีแคนเนลของไฮโดรเจนว่าโปรตอน ดังนั้นชื่อที่มาของโปรตอนมาจากการทดลองบรรจุแก๊สไฮโดรเจนในหลอดรังสีแคโทด เราจึงยกย่องให้ออยเกนโกลชไตน์เป็นผู้ค้นพบอนุภาคโปรตอน นอกจากนี้เรายังทราบว่าโปรตอนที่มีอนุภาคเป็นบวกนี้มีมวลเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบ ยกกำลังลบยี่สิบสี่ กรัม เรามาสรุปผลการทดลองของออยเกนโกลชไตน์กันอีกครั้งนะคะ เราพบว่าออยเกนค้นพบอนุภาคที่มีประจุบวก ประจุบวกเหล่านี้มีอัตราส่วนประจุต่อมวลไม่คงที่ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สที่บรรจุในหลอดรังสีแคโทด และเรียกประจุบวกนี้ว่าโปรตอน ดังนั้นทอมสันจึงรวบรวมผลการทดลองทั้งหมด มาสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ โดยอะตอมเป็นรูปทรงกลม ประกอบด้วยเนื้ออะตอมซึ่งมีประจุบวก และมีอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบกระจายอยู่ทั่วไป อะตอมในสภาพที่เป็นกลางทางไฟฟ้า จะมีจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุลบเสมอ ต่อมาแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกยกเลิกไป เนื่องจากว่ามีนักวิทยาศาสตร์ ชื่อว่าเซอร์เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด ได้ศึกษาแบบจำลองอะตอมของทอมสัน และเกิดความสงสัยว่าอะตอมจะมีโครงสร้างตามแบบจำลองอะตอมของทอมสันจริงหรือไม่ โดยตั้งสมมติฐานว่าถ้าอะตอมมีโครงสร้างตามแบบจำลองของทอมสันจริง ดังนั้นเมื่อยิงอนุภาคแอลฟาซึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเข้าไปในอะตอม แอลฟาทุกอนุภาคจะต้องทะลุผ่านเป็นเส้นตรงทั้งหมด เนื่องจากอะตอมมีความหนาแน่นสม่ำเสมอเหมือนกันหมดทั้งอะตอม ดังนั้นเพื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้ รัทเทอร์ฟอร์ดจึงได้ทำการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ โดยมีความหนาไม่เกิน สิบ ยกกำลังลบสี่ เซนติเมตร โดยมีฉากสารเรืองแสงรองรับ เมื่อรัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลอง ปรากฏผลการทดลองดังนี้ อนุภาคส่วนมากเนี่ยจะเคลื่อนที่ทะลุผ่านแผ่นทองคำเป็นเส้นตรง อนุภาคส่วนน้อยเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรง และมีอนุภาคส่วนน้อยมากสะท้อนกลับมาด้านหน้าของแผ่นทองคำ จากภาพจะเป็นการอธิบายโครงสร้างด้วยแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด นักเรียนจะเห็นว่าอนุภาคแอลฟาส่วนมากจะพุ่งไปในแนวเส้นตรง ส่วนน้อยจะเบี่ยงเบน และส่วนน้อยมากก็จะสะท้อนกลับมาด้านหน้าของแผ่นทองคำ ดังนั้นรัทเทอร์ฟอร์ดจึงสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ โดยอะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีโปรตอนรวมกันอยู่ตรงกลาง นิวเคลียสจะมีขนาดเล็กมาก แต่มีมวลมาก แสดงว่ามวลส่วนใหญ่ของอะตอมมีผลมาจากมวลในนิวเคลียส ซึ่งก็คือประจุบวก ส่วนอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุลบและมีมวลน้อยมากจะวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส ต่อมามีการศึกษาเรื่องของสเปกตรัม คราวนี้เราจะมาดูเรื่องของการเกิดสเปกตรัมกันก่อนนะคะ สเปกตรัมเกิดขึ้นจากการที่อิเล็กตรอนในภาวะปกติ หรือที่เราเรียกว่าอยู่ในสถานะพื้น ground state ซึ่งจัดเป็นสถานะที่อิเล็กตรอนมีระดับพลังงานต่ำสุด เมื่ออิเล็กตรอนถูกกระตุ้น ไม่ว่าจะโดยความร้อนหรือพลังงานไฟฟ้า อิเล็กตรอนจะมีพลังงานสูงขึ้นไปอยู่ที่สถานะกระตุ้น หรือเราเรียกว่า excited state ซึ่งมีผลทำให้อะตอมไม่เสถียร อิเล็กตรอนก็จะคายพลังงานเพื่อกลับสู่สถานะพื้นเช่นเดิม พลังงานที่คายออกมาจะมีความถี่เฉพาะค่าหนึ่ง ปรากฏเป็นเส้นสเปกตรัมขึ้น อิเล็กตรอนสามารถเปลี่ยนระดับพลังงานได้หลายระดับ จึงเกิดเส้นสเปกตรัมได้หลาย นิวโบได้ทำการศึกษาเรื่องการเกิดสเปกตรัมของไฮโดรเจนในช่วงแสงขาว ไฮโดรเจนซึ่งเป็นธาตุที่มีอิเล็กตรอนเพียงหนึ่งอิเล็กตรอน แต่อิเล็กตรอนนี้สามารถเปลี่ยนระดับพลังงานได้หลายระดับพลังงาน ซึ่งแสดงว่าถูกกระตุ้นด้วยพลังงานได้หลายค่านั่นเอง อิเล็กตรอนของไฮโดรเจนสามารถเปลี่ยนระดับพลังงานได้ดังนี้ จากระดับพลังงานที่สอง เปลี่ยนไปอยู่ในระดับพลังงานที่สาม จากระดับพลังงานที่สอง เปลี่ยนไปอยู่ในระดับพลังงานที่สี่ จากระดับพลังงานที่สอง เปลี่ยนไปอยู่ในระดับพลังงานที่ห้า และจากระดับพลังงานที่สอง เปลี่ยนไปอยู่ในระดับพลังงานที่หก เมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนระดับพลังงานขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้น จะส่งผลให้อะตอมอยู่ในสภาวะที่ไม่เสถียร ดังนั้นอิเล็กตรอนต้องกลับมาสู่สภาวะพื้นเหมือนเดิม โดยอิเล็กตรอนของไฮโดรเจน เมื่อเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับพลังงานที่หกกลับมาอยู่ในระดับพลังงานที่สองจะ คายพลังงานออกมาและมองเห็นเป็นเส้นสเปกตรัมสีม่วง ถ้าเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับพลังงานที่ห้ากลับมาอยู่ในระดับพลังงานที่สองก็จะคายพลังงานเปล่งแสงเส้นสเปกตรัมออกมาเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับพลังงานที่สี่กลับมาอยู่ในระดับพลังงานที่สองก็จะคายพลังงานออกมาซึ่งเรามองเห็นในรูปของแสงสี น้ำทะเล ต่อไปเมื่อเปลี่ยนระดับพลังงานจากระดับพลังงานที่สาม กลับมาอยู่ในระดับพลังงานที่สองก็จะคายพลังงานออกมา เรามองเห็นแสงในรูปของแสงสีแดง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนสามารถเกิดได้ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกัน จากการศึกษาเรื่องการเกิดสเปกตรัมของไฮโดรเจน นักเรียนจะพบว่าระดับพลังงานในแต่ละขั้นที่อิเล็กตรอนขึ้นไป มีผลต่างของระดับพลังงานไม่เท่ากัน ระดับพลังงานยิ่งสูงขึ้นผลต่างของค่าพลังงานจะยิ่งน้อยลง ตัวอย่างเช่น เส้นสเปกตรัมสีแดงกับเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินจะมีผลต่างของพลังงาน สิบจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม ซึ่งมันจะอยู่ห่างกันมาก เส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินกับเส้นสเปกตรัมสีน้ำทะเลจะมีผลต่างของพลังงาน สี่จุดเก้า คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม ซึ่งน้อยกว่า ของสีแดง เส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินกับสีม่วงจะมีผลต่างของพลังงาน สองจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบสาม แสดงว่าเส้นสเปกตรัมสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ใกล้กันมาก อันนี้ก็คือเป็นการบอกให้ทราบว่า ระดับพลังงานยิ่งสูงยิ่ง มีค่าผลต่างของระดับพลังงานน้อยลงนั่นเอง จากการศึกษาเรื่องสเปกตรัมสรุปได้ว่า เมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงาน อิเล็กตรอนจะขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้น แต่จะอยู่ในระดับพลังงานใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับ การที่อิเล็กตรอนขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานใหม่ ซึ่งมีพลังงานสูงจะทำให้อะตอมไม่เสถียร อิเล็กตรอนจึงเข้ามาอยู่ในระดับพลังงานที่ต่ำกว่า โดยการเปลี่ยนตำแหน่งของอิเล็กตรอนจะมีการคายพลังงานออกมา ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อส่องด้วยกล้องสเปกโตรสโคปจะปรากฏเป็นเส้นสเปกตรัม อิเล็กตรอนอาจมีการเคลื่อนที่ในชั้นต่างๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ชั้นที่ติดกัน จึงเป็นเหตุให้มีเส้นสเปกตรัมสีต่างๆ ภายในอะตอมจะแบ่งพลังงานเป็นชั้นๆ โดยระดับพลังงานต่ำจะอยู่ใกล้นิวเคลียส ระดับพลังงานสูงจะอยู่ไกลนิวเคลียส ดังนั้นอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่ำจะอยู่ใกล้นิวเคลียส อิเล็กตรอนในระดับพลังงานสูงจะอยู่ไกลนิวเคลียส ระดับพลังงานต่ำอยู่ห่างกัน ระดับพลังงานสูงจะยิ่งอยู่ชิดกันมากขึ้น ดังนั้น โบจึงสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีการจัดอิเล็กตรอนที่ไม่เหมือนกับแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด โดยโบได้ทำการสร้างแบบจำลองอะตอมคล้ายกับวงจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ และเรียกระดับพลังงานที่ใกล้นิวเคลียสที่มีพลังงานต่ำที่สุดนี้ว่าชั้น K และชั้นถัดไปเป็น L และ M ตามลำดับ ภาพนี้ก็เป็นหน้าตาแบบจำลองอะตอมของโบที่สร้างขึ้น นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าระดับพลังงานที่อยู่ใกล้นิวเคลียสจะอยู่ห่างกัน ส่วนระดับพลังงานที่อยู่ไกลนิวเคลียสก็จะอยู่ชิดๆกันนะคะ เป็นซึ่งสอดคล้องกับผลการทดลองการศึกษาสเปกตรัมของโบนั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องของแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก ซึ่งจากการศึกษาแบบจำลองอะตอมของโบ แบบจำลองอะตอมของโบนั้นจะใช้อธิบายเกี่ยวกับเส้นสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจนได้ดี แต่ไม่สามารถอธิบายเส้นสเปกตรัมของอะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ และนักฟิสิกส์ ได้ทำการศึกษาเรื่องของกลศาสตร์ควอนตัม แล้วนำมาสร้างสมการสำหรับใช้คำนวณโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่างๆขึ้นมา จนได้แบบจำลองอะตอมใหม่ที่เรียกว่าแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก จากภาพก็จะเป็นลักษณะแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก ซึ่งนักเรียนจะพบว่าบริเวณที่เป็นจุดทึบๆตรงศูนย์กลาง จะเป็นบริเวณที่เราพบอิเล็กตรอนมาก ส่วนบริเวณที่เป็นจุดบางๆ ก็จะเป็นบริเวณที่เราพบอิเล็กตรอนน้อย เพราะฉะนั้นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกก็จะมีรูปทรงที่ไม่แน่นอน บอกแค่เพียงโอกาสที่เราพบอิเล็กตรอนมากหรือพบอิเล็กตรอนน้อยนั่นเองค่ะ ก็จบเรื่องแบบจำลองอะตอมทั้งห้าแบบแล้วนะคะ ซึ่งทั้งแบบจำลองอะตอมของดอลตัน ทอมสัน รัทเทอร์ฟอร์ด โบ และกลุ่มหมอก นักเรียนก็ ทำการทบทวนแล้วทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งครูจะส่งลิงก์แบบฝึกหัดให้ในกลุ่มไลน์ของนักเรียน และนักเรียนถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ